โพสต์ล่าสุดแอฟ ทักษอรและเสื้อที่ใส่ แซบใหญ่แล้วแม่ โพสต์ล่าสุดของแอฟ คนแห่โฟกัสเสื้อ เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงและนางแบบมากความสามารถที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับคุณแอฟ ทักษอร ดารานักแสดงที่โลดเล่นอยู่บนเส้นทางสายบันเทิงมายาวนาน และมีผลงานสร้างชื่อเสียงมากมาย เรียกได้ว่ากำลังถูกจับตาเรื่องความรักมาโดยตลอดสำหรับนางเอกสาวสุดเรียบร้อย อย่างแอฟ ทักษอร และยิ่งใกล้วันวาเลนไทน์ก็ถูกจับตามองเรื่องความรักสำหรับคุณแม่ลูกหนึ่งแอฟ ทักษอร ในตอนนี้ยังไร้วี่แววว่าจะมีหนุ่มคนไหนเข้ามาคว้าใจแม่ได้ ล่าสุดแอฟ ทักษอรก็ได้ออกมาโพสต์ภาพสวยๆในชุดเสื้อเปิดไหล่โชว์ผิวขาวๆแอบแซบเล็กๆต้อนรับวันวาเลนไทน์ล่วงหน้าเลย แคปชั่นว่าวาเลนไทน์ถ้าคุณยังไม่มีใคร โปรดจงรู้ไว้ว่าคุณยังมีงาน สวัสดีเช้าวันจันทร์ แฮชแท็กบีบมือ แหมแหมนึกว่ามีการเปิดตัวหนุ่มเสียแล้ว หลังจากที่ได้โพสต์ภาพดังกล่าวออกไป ก็ต่างมีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นชมกันเป็นจำนวนมาก อาทิ เราจะสวยและรวยมากค่ะ แม่สวยมาก ขอยืมแคปชั่นนะคะ เฟี้ยวตลอดเลยอะแม่ กุมภาแล้วเมื่อไหร่จะมีคนกุมมือคะ สวยมากค่ะพี่แอฟเป็นต้น